คุณหนูครับ ขอโทษนะคุณหนู ผมไม่ได้ตั้งใจ คุณหนูเป็นอะไรเปล่าครับ
ไม่เป็นไรค่ะ
คุณหนูครับ งั้นเอาเสื้อคลุมนี้ไปคลุมก่อนนะครับ
งั้นฉันขอยืมก่อนนะคะ
ผมรู้สึกผิดมากเลย ผมขอโทษจริงๆนะครับคุณหนู ผมไม่ได้ตั้งใจครับ
ไม่เป็นไรจริงๆค่ะ งั้นฉันขอยืมเสื้อก่อนนะคะ
อ้าว อุ้ม
อ้าวเฟิร์ส ไม่เจอตั้งนาน เป็นยังไงบ้างอะ
ฉันสบายดี แต่ว่าฉันไม่นึกเลยว่าจะมาเจอเธอในสภาพแบบนี้อ่ะ จากนักธุรกิจสาวอายุน้อย นี่ตกต่ำถึงขั้นเป็นแค่คนกวาดถนนเหรอเนี่ย
ตกต่ำ คนกวาดถนน เธอหมายความว่าไงอะ
นี่อุ้ม อย่าคิดว่าคนอื่นเขาไม่รู้สิ ใครๆเขาก็รู้ว่าครอบครัวเธออะล้มละลายไปตั้งนานแล้ว ฉันขอโทษ ฉันไม่ได้ตั้งใจจะพูดนะ พอดีว่าฉันลืมไปอะว่าถ้าพูดเรื่องนี้แล้วเธอจะอาย ฉันขอโทษนะ
คุณครับ คือเขาเป็น
ถึงจะรวยจะจน ฉันไม่เคยอายหรอกนะ ขอแค่มีงานทำ แค่เนี้ย ฉันก็พอใจละ แล้วฉันก็ไม่เคยอายด้วย
อ๋อเหรอ งั้นถ้าเธอลำบากขนาดนี้อ่ะ มาทำงานที่บ้านฉันก็ได้นะ นี่ บ้านฉันอยู่ตรงนี้เอง
บ้านเหรอ
บ้านนี้เป็นของเธอเหรอ
ใช่ บ้านของฉันเอง เป็นยังไงล่ะ หรูหราอลังการดีไหม อยากอยู่ปะล่ะ ถ้าอยากอยู่อ่ะ มาทำงานเป็นแม่บ้านที่บ้านฉันก็ได้นะ เดี๋ยวฉันขอคุณพ่อกับคุณแม่ให้
ขอบใจมากเลยนะ
ไม่เป็นไร เอาไว้คำตอบฉันพรุ่งนี้ก็ได้นะ อ๋อ ฉันลืมบอกเธอไปเลยอ่ะ วันพรุ่งนี้มีเจอเพื่อนที่ร้านอาหาร แต่ว่าเป็นร้านอาหารหรูนะ ฉันไม่แน่ใจว่าเธอจะไปได้ไหมอ่ะ แต่ว่าเธอคงไปไม่ได้แน่ๆเลย เพราะว่าดูจากสภาพแล้ว เธอคงไม่มีรถ ไม่มีเสื้อผ้า แล้วก็ไม่น่ามีเงินด้วยอ่ะ เฮ้ย เสียดายจังเลย
ฉันจะพยายามไปนะ แล้วเจอกัน
See ya.
ฉันไปก่อนนะ
ผมขอตัวก่อนนะครับ
เฮ้ย เฟิร์ส รอพี่นานไหม พอดีพี่เอารถเจ้านายไปเติมน้ำมันมา
ไม่เป็นไรค่ะ รีบไปกันดีกว่า ไป
ไปกัน
Oh my god พี่ก๊อฟคะทำไมรถหรูขนาดนี้อะคะ แปลว่าเจ้านายพี่ต้องรวยมากแน่ๆเลย พี่ก๊อฟคะพรุ่งนี้เฟิร์สขอยืมรถไปปาร์ตี้กับเพื่อนได้ไหมคะ
คือมันไม่น่าจะได้อะเฟิร์ส ถ้าเฟิร์สให้พี่ขับรถไปส่งเนี่ย มันก็ได้อยู่นะ เกิดเฟิร์สเอารถเจ้านายพี่ไปชนไปเบียดเสียหายขึ้นมาแล้วจะทำไงอะ
นี่พี่ก๊อฟหมายความว่าไงคะที่เฟิร์สจะไปทำเสียหายอะเฟิร์สไม่ได้ขับรถแย่ขนาดนั้นนะคะ อีกอย่างเพื่อนเฟิร์สเขาก็มีรถมีรากันหมดอะพี่ก๊อฟจะให้เฟิร์สรู้สึกอับอายขายขี้หน้าไปถึงไหนเนี่ย นะคะพี่ก๊อฟนะเฟิร์สขอร้องเลยนะ ให้เฟิร์สเอาไปเถอะนะ
เฟิร์สไม่เอาน่าอย่าทำอย่างนี้ดิ
ก็บอกว่าจะยืมไง
อ่าโอเคโอเค พี่ให้ยืมก็ได้ แต่เฟิร์สต้องขับดีๆนะ เพราะถ้าเกิดมันไปเบียดไปชนเสียหายมาเนี่ย ลำพังเงินเดือนพี่ซ่อมมันไม่ไหวหรอก
ค่ะเฟิร์สจะขับให้ระมัดระวังที่สุดเลยนะคะ แต่ว่าพี่ก๊อฟขา แค่รถอย่างเดียวมันไม่พอสิคะ เฟิร์สขอยืมเงินพี่ก๊อฟได้ไหมคะ
เฟิร์สอีกแล้วเหรอ ยืมเงินพี่อีกแล้ว แล้วพี่จะไปหาเงินจากไหนมาให้เฟิร์สยืมเนี่ย
เอาบัตรเครดิตบริษัทของพี่ก๊อฟก็ได้ค่ะ เฟิร์สแค่เอาไปโชว์ไม่ได้ไปใช้
เฟิร์สแน่ใจนะว่าเฟิร์สจะเอาไปโชว์จริงๆอะ
แน่ใจสิคะเฟิร์สไม่ใช้หรอก
โอเค พี่ให้ยืมก็ได้ แต่บัตรเครดิตเนี่ยมีข้อแม้นะ ว่าห้ามใช้เด็ดขาด ถ้าเฟิร์สใช้เนี่ย โหเรื่องใหญ่โตแน่เจ้านายเอาพี่ตายแน่ โอเค อืม
กุญแจรถค่ะ
จ้า รู้แล้ว
ขอบคุณนะคะ ได้ขับรถหรูแล้ว
เอ้า มากันนานหรือยังอะ
พวกฉันก็เพิ่งถึงกันเองนี่แหละ
อืม โหอุ้ม วันนี้แกแต่งตัวสวยจังเลยอะ
นั่นดิ แต่งตัวสวยทุกวันเลยอ่ะ
ขอบใจนะ
แกแต่งตัวสวยอ่ะ ฉันอยากสวยเหมือนแกบ้างอ่ะ หูรถใครอ่ะ สวยจังเลยอ่ะ
ทุกคนขอโทษนะ พอดีว่ารถมันติดอ่ะ ฉันก็เลยมาช้า
แหมไม่เจอกันนานเนี่ย เจอกันอีกทีนี้ขับรถหรูรถสวยชนะ
นั่นสิ ให้พวกเรามานั่งบ้างได้ไหมอะ
โอ๊ย ได้สิ อุ้ม ถ้ามาที่นี่อ่ะคงลำบากน่าดูเลยสินะ
ทำไมอ่ะ
เอ้า ก็ตอนเนี้ยครอบครัวอุ้มลำบากอยู่ นี่เธอคงเดินมาสินะเนี่ย เพราะว่าคงไม่มีเงินจ่ายค่าโดยสารอ่ะ
ฉันไม่ได้ลำบากขนาดนั้นหรอก ว่าแต่ฉันก็อยากลองนั่งรถเธอเหมือนกันนะ
แหม ได้สิ งั้นเอางี้ไหม เดี๋ยวตอนเย็นฉันไปส่งที่บ้าน เธอจะได้ไม่ต้องเดินจนเมื่อยขา
ป่ะป่ะ เราเข้าไปข้างในกันดีกว่า ฉันหิวแล้วอะ
ฉันด้วยไป รีบตามเข้ามานะแก
เป็นอะไรหรือเปล่าเฟิร์ส ถ้าแกไม่มีงบอะเราเปลี่ยนร้านก็ได้นะ
เออบ้า จะเปลี่ยนทำไมล่ะ ปกติอ่ะฉันก็กินอาหารราคาประมาณนี้อยู่แล้ว ที่ฉันเป็นห่วงอ่ะคืออุ้มต่างหาก ฉันกลัวอุ้มเขาจะลำบากใจอ่ะ
คงไม่หรอกมั้ง ล้มละลายก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นน่ะ
นี่ พวกเธอไม่รู้อะไรเลยใช่ไหมเนี่ย พวกเธอรู้ไหม อุ้มอ่ะเขาลำบากมากเลยนะ ตอนนั้นฉันบังเอิญไปเห็นน่ะ อุ้มเขาทำงานเป็นแค่คนกวาดขยะ ฉันเห็นแล้วฉันรู้สึกอดสงสารไม่ได้อ่ะ ที่เพื่อนต้องมาทำงานอะไรแบบนี้ ฉันก็เลยชวนมาทำงานที่บ้าน ใช่ไหมอุ้ม
จริงเหรออุ้ม นี่ถ้าแกมีปัญหาอะไรอ่ะ ก็บอกพวกเราได้นะ พวกเรายินดีช่วยแกเสมอ
ใช่ เดี๋ยววันเนี้ยแกสั่งได้เต็มที่เลยนะ เดี๋ยวพวกเราเลี้ยงเอง
ขอบใจพวกแกมากเลยนะ แต่ไม่เป็นไรอ่ะ ฉันเกรงใจ แต่ในโต๊ะของเราเนี่ย เฟิร์สเขารวยสุดนี่ทำไมไม่ให้เขาเลี้ยงอ่ะ ใช่ไหมเฟิร์ส แกเลี้ยงพวกฉันหน่อยสิ นะนะเฟิร์สนะ
ได้สิ เอาเลย สั่งเต็มที่เลยนะ เดี๋ยวฉันเลี้ยงเอง
ได้เลย งั้นวันเนี้ยฉันขอสั่งชุดใหญ่นะ พี่คะ สั่งอาหารหน่อยค่ะ
คงจะไม่กี่บาทหรอกมั้ง
เฟิร์สน่ากินมากเลยอ่ะถ่ายรูปเร็ว
ขอบคุณมากเลยนะแก ชุดใหญ่เลยอ่ะ
โอ๊ยอิ่มจังเลยอ่ะ ฉันไม่ค่อยได้กินอาหารดีๆแบบนี้มาตั้งนานแล้วอ่ะ ขอบใจมากนะเฟิร์ส
ไม่เป็นไร
งั้น ฉันเรียกเช็คบิลเลยนะ เช็คบิลหน่อยค่ะ
เออมีอะไรหรือเปล่าอ่ะเฟิร์สหรือว่าเงินไม่พอจ่ายอ่ะเดี๋ยวพวกเราหารกันได้นะ
ไม่ใช่นะ คือว่า ฉันกำลังคิดอยู่อะว่าฉันจะจ่ายเป็นเงินสด หรือว่าบัตรเครดิตดี เดี๋ยวเก็บเงินเลยนะคะ
เฟิร์ส รถแกเป็นอะไรอ่ะทำไมเปิดประตูไม่เห็นออกเลย
ฉันขอดูหน่อยสิ เฮ้ย อะไรเนี่ย คือพอดีว่ารถฉันมันเสีย จะเอาไปซ่อมแต่ว่าไม่ได้ไปสักทีติดงานบ่อยอะช่วงเนี้ย งั้นเดี๋ยวฉันขอโทรเรียกคนมาดูก่อนนะ เดี๋ยวรอแป๊บนึง ฮัลโหลค่ะพี่ก๊อฟ พี่ก๊อฟช่วยมาดูรถให้หน่อยได้ไหมคะ มันเปิดประตูรถไม่ได้อ่ะ ยังรีบมาหน่อยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวก็มาแล้วค่ะ รอแป๊บหนึ่งนะ
งั้นฉันเปิดให้นะ เนี่ย ได้ละ
อุ้ม ทำไม แกเปิดประตูรถเฟิร์สได้ด้วยอ่ะ
ก็เพราะว่ารถคันนี้เป็นของฉันไง ไม่ใช่ของเฟิร์ส
นี่แก พูดบ้าอะไรของแกฮะไร้สาระ จะเป็นรถแกได้ไง กุญแจรถก็อยู่ที่ฉันเนี่ย จะเป็นของแกได้ไง
แกเป็นคนขับมาก็จริงนะ แต่แกก็ไม่รู้อะไรเกี่ยวกับรถเลย รถคันนี้ สามารถควบคุมผ่านโทรศัพท์ได้ แล้วฉันก็เห็นแกขับมา ฉันก็เลยเปิดแอป แล้วก็ล็อกมันเอาไว้ ตอนนี้ฉันก็เปิดให้แกแล้วนี่ไง
แล้วทำไมแกถึงบอกว่ารถคันนี้เป็นของแกอะเฟิร์ส
ก็นั่นน่ะสิ รถคันเนี้ย ฉันให้คนขับรถเอาไปล้าง แต่กลับมาอยู่กับแก บ้านของฉัน ก็กลายเป็นบ้านของแก บัตรเครดิต ฉันให้คนขับรถเอาไปเติมน้ำมัน แต่กลับอยู่กับแก เอ๊ะ ฉันว่ามันแปลกนะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ รถ บ้าน บัตรเครดิต เป็นของแกหมดเลยเหรออุ้ม เฟิร์ส แกทำแบบนี้ทำไมอะ
เออคือฉัน
เฟิร์ส มีอะไรหรือเปล่า แล้วรถมันเป็นอะไรอะ อุ้ย คุณอุ้ม คุณอุ้มมาอยู่ที่นี่ได้ไงครับ
ฉันต้องถามคุณมากกว่าค่ะ รถของฉัน บ้านของฉัน บัตรเครดิตของฉัน ทำไมคุณถึงเอาไปให้คนอื่นใช้คะ
เออ คือผมขอโทษจริงๆครับคุณอุ้มที่เอารถของคุณอุ้มให้แฟนผมใช้อะครับ คือผมผิดไปแล้วครับ ขอโทษครับ
พรุ่งนี้คุณไปพบฉันที่ออฟฟิศด้วยนะคะ
ได้ครับ
เฟิร์ส ฉันขอกุญแจรถ กับบัตรเครดิตหน่อยสิ
ให้เขาไปดิ
รู้แล้วนะ
อุ้ยเฟิร์สเป็นไงเนี่ยได้เรื่องเลยเนี่ยไอ้ความจุนจานวุ่นวายที่อยากขับรถของแกเนี่ย
ก็เฟิร์สไม่รู้เนี่ยว่าใครเป็นเจ้านายพี่อะถ้ารู้ก็ไม่ทำหรอก
ใครจะไปกับฉันบ้าง หรืออยากจะอยู่กับเพื่อนจอมปลอมแบบนี้
ฉันไปด้วย ฉันด้วย